น่าจะมาจากหลายพื้นที่อาจจะเป็นหลายจังหวัดด้วยที่มาอยู่ที่จังหวัดทหารบกนะได้ทราบ นะ ถึงบ้านทัพไทยที่ผมได้เรียนให้ทราบไปแล้วว่าหมู่บ้านของเรานะถ้าเอาป้ายมาเขียนมาที่ศาลากลางหมู่บ้านได้ตั้งแต่บัดนี้นะเดี๋ยวสักครู่ก็จะได้เริ่มดำเนินการ
เอาหลังบ้านมาได้เลย เนาะไม่ต้องไปตลาดไม่ต้องไปซื้อ นะครับมันถึงจะพอเพียง นะครับเพื่อให้ปลูกของไข่ของมัน เนาะได้กินของไข่ของมันนะครับ เห็น
พืชผักที่ลงมันจะได้ประโยชน์เท่าไหร่ นะน้ำมันจะพอไหมที่มาเลี้ยงเมื่อคืนฝนตก
เอ๊ะบานโยโม เอาไว้ที่บ้านบอกให้เรามาเพราะว่าจะได้ถือ
ชุ่มฉ่ำไปด้วยฝน หลังจากที่บ้านทัพไทยนี่แล้งมานาน นะ
ข่าวให้เขารู้ทั่ว ประเทศเพราะว่านี่ออกทั่วประเทศนะครับ ออกช่อง3ช่อง5ช่อง
จอดด้วยค่ะ
เปิดไม่ได้ยินละ
ใครเรียกเจริญปี
มา
นี่
จอบ
นี่ดูเนาะ นะมาดูบ่มาดู
เนี่ยมาดู ถูกขนาดนี้แหละพอดี ลึกไปก็ไม่ดี ก็ต้องคิดที่จะ รถกี่ โดยสำนักงานเกษตรอำเภอปราสาท ร่วมกันกับหมู่บ้านบ้านทับไทยตำบลท่อมออำเภอปราสาท แล้วก็กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดสุรินทร์นะฮะ หน่วยป่าไม้ที่สร2นะพร้อมกับชาวบ้านก็ได้ร่วมกันปลูก ป่าแล้วก็ปลูกไม้ ประการแรกเลยก็คือปลูกไม้ซึ่งจะเป็นไม้ผล นะไม้ที่สามารถที่จะทานได้นะคือปลูกเพื่อเฉลิมพระเกียรติ นะ พระบรมโอรสาธิราช ซึ่งจะมีพระชนมายุและครบรอบวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ท่านนะฮะในวันที่ 28 นี้ นอกจากนั้นก็ ปลูกเฉลิมพระเกียรติในวันแม่ นะครับปลูกเฉลิมพระเกียรติ ของสมเด็จพระเทพซึ่งจะครบ 60 พรรษา แล้วก็โอกาส เฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงในปีนี้ด้วยนะครับ ก็